สวัสดีทุกคน นี่คือ GoGo ข่าวใหญ่สำหรับคุณ Niantic และ Capcom ประกาศว่าจะเปิดตัวเกมมือถือชื่อ Monster Hunter ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะทำให้คุณสามารถแสดงบทบาทสมมติสุดเจ๋งในโลกแห่งความเป็นจริง และต่อสู้กับสัตว์ประหลาดขณะเดินได้ ปัจจุบันเกมนี้อยู่ในช่วงเปิดตัวอย่างไม่เป็นทางการในแคนาดา ฮ่องกง สิงคโปร์ และสวีเดน และคาดการณ์ว่าจะเปิดตัวทั่วโลกในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หากคุณมาจากพื้นที่อื่น คุณสามารถดาวน์โหลดเกมได้จาก App Store หรือ Google Play Store และดูว่ามีให้บริการในพื้นที่ของคุณหรือไม่ นี่มันยอดเยี่ยมมากๆ วันนี้ GoGo จะแบ่งกลยุทธ์ Monster Hunter กับคุณ และในที่สุด GoGo จะสอนเคล็ดลับมหัศจรรย์สุดวิเศษที่ให้คุณเดินอัตโนมัติด้วยจอยสติ๊ก คุณสามารถต่อสู้กับสัตว์ประหลาดในที่อื่นๆที่บ้านได้ มาเริ่มกันเลย ส่วนที่หนึ่ง รางวัลตามเป้าหมายการลงทะเบียนล่วงหน้า จะมอบให้กับผู้เล่นทุกคนที่ลงทะเบียนล่วงหน้าสำหรับ Monster Hunter โดยรางวัลเหล่านี้จะมอบให้เมื่อเกมวางจำหน่าย แม้ว่ารางวัลที่แน่นอนจะขึ้นอยู่กับเป้าหมายการลงทะเบียนล่วงหน้าก็ตาม โปรดทราบว่าผู้ลงทะเบียนล่วงหน้าจะต้องติดตั้ง และเข้าสู่เกมภายใน เจ็ด วัน หลังจากเปิดตัวอย่างเป็นทางการ เพื่อรับไอเทมเหล่านี้ คุณสามารถรับรางวัลเหล่านี้ได้ที่ร้านค้าใน Monster Hunter ทันที หากตอนนี้ Monster Hunter ยังไม่วางจำหน่ายในประเทศของคุณ คุณก็สามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้ ซึ่งจะทำให้คุณได้รับการแจ้งเตือนเมื่อเกมวางจำหน่ายในภูมิภาคของคุณ และคุณยังได้รับรางวัลพิเศษบางอย่างอีกด้วย ส่วนที่สอง สร้างตัวละครของคุณ มันเป็นเกมที่คุณเสี่ยงในโลกแห่งความเป็นจริง เช่นเดียวกับ Pokemon Go หลังจากเข้าเกม คุณสามารถเลือกสีผิวตัวละคร และตั้งชื่อตัวละครตามที่คุณต้องการได้ ปัจจุบันมี แปด สไตล์ให้เลือก ส่วนที่สาม รหัสเชิญและรางวัล อีกอย่างที่ควรทราบคือกิจกรรมรหัสเชิญที่กรอกได้เฉพาะผู้เล่นเมื่อพวกเขาสร้างบัญชี น่าเสียดายที่ฉันพลาดที่นี่ ฉันได้ใส่รหัสเชิญในพื้นที่แสดงความคิดเห็นแล้ว และความไม่ลงรอยกันของเยนโกคุณสามารถตรวจสอบได้ หลังจากที่ผู้เล่นป้อนรหัสเชิญถึงอันดับหก ทั้งสองฝ่ายจะได้รับรางวัล ขีดจำกัดสูงสุดของรางวัลที่เกี่ยวข้องคือ ยี่สิบ ครั้งต่อเดือน หากคุณต้องการแบ่งปันรหัสเชิญของคุณ คลิกไอคอน Hunter บนหน้าจอหลัก คลิกเพื่อน เพิ่มเพื่อน เลื่อนลง เพื่อค้นหารหัสเชิญเพื่อนของคุณ ส่วนที่สี่ นักล่าสัตว์ประหลาด ตอนนี้วางตำแหน่งจริงเมื่อคุณเข้าสู่เกม ที่จะแสดงก่อนคือตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ที่แท้จริงของคุณ มีสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ สาม แบบในเกม สีม่วงคือหนองน้ำ สีเขียวคือป่า สีเหลืองคือทะเลทราย ส่วนที่ ห้า วิธีการเล่น Monster Hunter เมื่อคุณเห็นสัตว์ประหลาดบนแผนที่ เพียงคลิกเพื่อเข้าสู่หน้าจอการต่อสู้ คลิกบนล่างของสัตว์ประหลาดเพื่อโจมตี หากคุณต้องการหลีกเลี่ยงการโจมตีของสัตว์ประหลาด เพียงเลื่อนไปทางซ้ายและขวาเพื่อเคลื่อนที่ เมื่อสัตว์ประหลาดให้คำเตือนสีแดง มันจะโจมตีคุณ โปรดอย่าลืมหลีกเลี่ยง และความเสียหายจะแตกต่างกันตามจุดโจมตีที่แตกต่างกัน เพิ่มความน่าจะเป็นในการตี สามารถเร่งความเร็วในการเอาชนะสัตว์ประหลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากคุณเอาชนะสัตว์ประหลาดได้ คุณจะได้รับรางวัล เช่น วัสดุที่คุณสามารถใช้เพื่อสร้างอาวุธและชุดเกราะใหม่ นอกเหนือจากการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ใน Monster Hunter คุณยังสามารถฟาร์มสัตว์ประหลาดตัวเล็กเพื่อรับประสบการณ์ได้ หากคุณอยู่ในพื้นที่เดียวกันจะมีฝูงมอนสเตอร์ สองถึงสาม ตัวปรากฏขึ้น โดยเฉลี่ยในเวลาประมาณ ยี่สิบ นาที หากคุณต้องการได้รับประสบการณ์ต่อไปและรับอุปกรณ์ประกอบฉาก คุณต้องเดินไปรอบๆแผนที่เพื่อสำรวจ หรือคุณสามารถลองใช้ Tenorshare Unigo มันเป็นเครื่องมือของบุคคลที่ สาม ที่ยอดเยี่ยมที่ช่วยให้คุณเดินอัตโนมัติในเกมระบุตำแหน่งได้แม้อยู่ที่บ้านโดยไม่ต้องเดิน มันสามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่งของคุณได้อย่างง่ายดายเพียงคลิกเดียวและใช้งานง่ายทั้งอุปกรณ์ Android และ iOS ส่วนที่ หก เล่น Monster Hunter ด้วยจอยสติ๊ก เมื่อดาวน์โหลดแล้วเชื่อมต่อ iPhone ของคุณเข้ากับคอมพิวเตอร์ จากนั้นเลือกฟังก์ชันที่ สี่ การเคลื่อนไหวของจอยสติ๊ก ลากแถบเลื่อนเพื่อกำหนดความเร็วในการเคลื่อนที่ จากนั้นลากปุ่มกลางไปที่วงกลมรอบๆแล้วปล่อย จี พี เอส จะเริ่มเคลื่อนที่ตามความเร็วที่ตั้งไว้อัตโนมัติ คุณสามารถปรับทิศทางได้อย่างอิสระและเคลื่อนที่ได้ สามร้อยหกสิบ องศา โดยเดินตามเส้นหลัก คุณสามารถค้นหาฝูงชนได้อย่างง่ายดายแม้อยู่ที่บ้านโดยไม่ต้องเดินจริงๆ นี่คือทั้งหมด อย่าลืมติดตามเราเพื่อปลดล็อกเคล็ดลับการเล่นเกมสนุกๆและอื่นๆ พบกันใหม่วิดีโอถัดไป สวัสดีครับ